ถ้าต้องเลือกแนวหนังสือที่เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของคุณออฟระหว่างนิยายวรรณกรรมกับการ์ตูนครับ
เลือกการ์ตูนครับ
แล้วการ์ตูนกับการเงินการลงทุนครับ
การ์ตูนครับ
การ์ตูนกับพัฒนาตนเองครับ
พัฒนาตัวเองครับ
พัฒนาตนเองกับฮิวใจครับ
ฮิวใจครับ
แล้วฮิวใจกับบริหารธุรกิจครับ
ฮิวใจครับ อย่างเล่มนี้ที่อยากยกตัวอย่างคืออูบุนตูครับเป็นปรัชญาการใช้ชีวิตหนังสือที่เราทำมาเนี่ยตลอด 4-5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราเป็นเรื่องปรัชญาของการใช้ชีวิตส่วนบุคคลค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็นสายที่มาจากตะวันตกหรือสายจากเอเชียเนี่ยหรือญี่ปุ่นเนี่ยจะเป็นการใช้ชีวิตแบบ ด้วยตัวเองอย่างมีความสุขแล้วก็มีทิศทางที่ชัดเจนอูบุนตูเป็นทิศทางที่แปลกไปครับอูบุนตูเป็นการนำเสนอปรัชญาในเชิงปรัชญาเชิงกลุ่มปรัชญาในเชิงของเชื้อชาติของชาวแอฟริกามีความเหนียวแน่นมีความสามัคคีมีความรักกันเหมือนพี่น้องความรักของเขาเนี่ยเปรียบเสมือนครอบครัวเดียวกันคนไทยเองเนี่ยมีความลักษณะที่คล้ายกันเรามีความเอื้อเฟื้อต่อคนในทุกๆคนต่อเพื่อนมนุษย์ต่อชาวไทยด้วยกันต่อชาวต่างชาติเพราะฉะนั้นเนี่ยปรัชญาตัวนี้อยากจะนำเสนอว่ามันเป็นปรัชญาเชิงบวกที่เหมาะกับคนไทยและทำให้คุณเนี่ยมีพลังที่จะก้าวต่อไปได้ครับ